ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ย่านรามอินทรากรุงเทพมหานคร นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดัง พร้อมด้วยนางสาววันพิชาจารุจินดาหรือน้องรีมอายุ 23 ปีผู้เสียหาย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถูกเต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งย่านปากเกร็ดนนทบุรีหลอกขายกระบะมือสองสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน โดยผู้เสียหายได้เล่าว่าไปซื้อรถมือสองจากเต็นท์แห่งหนึ่งย่านปากเกร็ด โดยคันที่ตัดสินใจเลือกซื้อนั้นตนเองนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน และมาเห็นในวันที่จะรับรถ เนื่องจากรถคันนี้เป็นคนละคันกับที่ตั้งใจจะซื้อ แต่ตัดสินใจที่จะซื้อเพราะว่าสามีนั้นชอบ ก่อนที่จะมีการตกลงซื้อขายกันในราคา 49,000 บาท โดยเป็นการจ่ายค่าจองรถณวันที่ไปดูรถ 5,000 บาท และตกลงผ่อนชำระผ่านไฟแนนซ์เดือนละ 9,906 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 60 งวด เมื่อกำลังจะนำรถกลับบ้านจึงเดินไปเปิดประตูรถ ปรากฏว่าคอนโซลตรงประตูฝั่งคนขับนั้นหลุดออกมา จึงให้ร้านนั้นจัดการซ่อมให้ทันที ทั้งนี้เมื่อซ่อมเสร็จแล้วขับรถออกมาได้เพียงประมาณ 100 เมตรเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงคล้ายอุปกรณ์บางอย่างในรถนั้นหัก จากนั้นก็เห็นว่าล้อรถด้านหน้าซ้ายนั้นวิ่งนำหน้ารถไป ก่อนที่จะพุ่งชนไปที่ร้านสเต็กริมทางเสียหาย ตัวรถก็คลูดไปกับผิวทางจราจรจนเกิดประกายไฟ สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและลูกค้าที่อยู่ในบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก ทางนี้หนึ่งในลูกค้าของร้านสเต็กริมทางก็มีพนักงานที่มีอาชีพขายรถมือหนึ่งยี่ห้อดัง ก็แนะนำว่าสภาพรถแบบนี้ไม่พร้อมใช้งาน ต้องยกเลิกสัญญาทันที แต่ตนเองนั้นไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายในข้อนี้ จึงร้องขอให้พนักงานคนดังกล่าวนั้นไปเป็นเพื่อน ซึ่งพนักงานคนนี้ก็เกิดความสงสาร ก็จึงยอมเดินทางไปเป็นเพื่อน เพื่อช่วยเจรจา แต่เต็นท์รถนั้นปฏิเสธที่จะคุยกับพนักงาน และยืนยันว่าจะคุยกับลูกค้าของเต็นท์เท่านั้น ตนจึงขอยกเลิกสัญญาว่าคืนรถได้หรือไม่ เพราะไม่กล้าที่จะขับแล้ว แต่ทางเต็นท์นั้นปฏิเสธโดยอ้างว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วยกเลิกไม่ได้ ทางนี้ทนายเดชาแนะนำว่าให้นำรถคันดังกล่าวไปตรวจสภาพที่ศูนย์บริการ และประเมินราคาใหม่ ปรากฏว่าทางศูนย์บริการแจ้งว่ารถพังยกคัน สาเหตุน่าจะถูกชนมาอย่างหนัก ประกอบกับตัวรถทั้งคันเป็นสนิม เชื่อว่าอาจจะจมน้ำมาก่อน ส่วนสาเหตุที่ล้อหลุดนั้นเนื่องจากล้อทั้ง 4 นั้นไม่ได้ถูกยึดน็อตเอาไว้ ซึ่งทางนี้ทนายเดชาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า กรณีดังกล่าวอาจมีความผิดฐานขายของโดนหลอกลวงคุณภาพอันเป็นเท็จ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 271 หรือการขายของอันหลอกลวงคุณภาพอันเป็นเท็จ ซึ่งกรณีนี้ผู้เสียหายสามารถนำรถไปคืนเต็นท์ขอเงินคืน พร้อมเรียกค่าเสียหาย เพราะกรณีเช่นนี้ศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วว่า ถ้าหากรถเสื่อมคุณภาพ ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ซื้อ ถือว่าผิดสัญญาจะซื้อจะขาย ไฟแนนซ์จะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบ ในฐานะผู้ได้รับผลประโยชน์จากดอกเบี้ยตามสัญญาเช่าซื้อ จะอ้างว่าจะเป็นความผิดของเต็นท์ไม่ได้